ราตรีนี้มีร้อยเรื่องเล่า เสียงเงียบนั้นพาใจให้หวั่นไหว ทุกค่ำคืนฟังความลับในราตรีที่ไม่เคยมีใครได้ล่วงรู้
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องสมมติเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เชิญมารับชมราตรีร้อยเรื่องเล่าด้วยความเพลิดเพลิน
ในป่าร้างท้ายหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไป ว่ากันว่ามีประตูไม้บานหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไรหรือใครเป็นคนสร้าง แต่คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าขานกันว่า มันไม่ใช่ประตูธรรมดา ประตูนี้คือทางเชื่อมสู่โลกอีกใบ โลกของคนตาย โลกของปรโลก และมีคำเตือนที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่า อย่าเปิดมันเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่ในทุกคำสั่งห้ามมักมีคนที่อยากลอง บาสเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ไม่เคยเชื่อในตำนานหรือคำเตือนเหล่านั้น และเมื่อคืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึง เขาก็ตัดสินใจที่จะเปิดประตูบานนั้นด้วยตัวเอง โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังประตูนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาและหมู่บ้านไปตลอดกาล พ่อแม่ผมเจอประตูแปลกๆอยู่ท้ายหมู่บ้าน เสียงของบาสเด็กหนุ่มวัย สิบหก ปีดังขึ้น พร้อมลมหายใจหอบเหนื่อย เขาเพิ่งกลับมาจากการเดินสำรวจป่าร้างใกล้หมู่บ้าน หลังจากที่เขามักจะออกไปผจญภัยอยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ ดวงตาของบัสเบิกกว้างและเต็มไปด้วยความตื่นเต้นผสมปนเปกับความหวาดกลัว ประตูอะไรแม่ของเขาถามด้วยสีหน้าฉงน มันเป็นประตูไม้บานใหญ่สูงมาก บาสชี้มือไปในทิศทางของป่า ไม่มีบ้านไม่มีอะไรล้อมรอบมันแค่ตั้งอยู่ตรงนั้นกลางป่าเลย คำพูดของบาสทำให้พ่อกับแม่มองหน้ากันเหมือนมีบางอย่างที่พวกเขาไม่อยากพูดถึง บาสเสียงแหบพร่าของปู่ดังขึ้นจากมุมห้อง ปู่ของเขาเป็นคนแก่ที่แทบไม่พูดคุยกับใครมาหลายปี แต่คำพูดครั้งนี้กลับดึงดูดทุกสายตาในบ้านให้หันไปมอง อย่าเข้าใกล้ประตูนั้น ปู่พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังจนบาสต้องหยุดฟัง ประตูนั้นไม่ใช่ประตูธรรมดามันคือ ประตูสู่ปรโลก ประตูที่เชื่อมโลกของคนเป็นกับโลกของผู้ที่จากไปแล้ว ปรโลกบาสทวนคำด้วยความงุนงง ปู่เล่าเรื่องที่ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึง ประตูบานนั้นปรากฏขึ้นในป่าร้างเมื่อหลายสิบปีก่อน ไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไรหรือใครเป็นคนสร้าง แต่ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่าประตูนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้าย ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ประตูนั้นจะเปิด และใครก็ตามที่กล้าเปิดประตูจะไม่มีวันได้กลับมา คำพูดของปู่ทำให้บรรยากาศในบ้านเงียบงัน แต่สำหรับบาสคำเตือนนี้กลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น ทำไมเราต้องกลัวแค่ประตู เขาคิดในใจ คืนนั้นบาสนอนกลิ้งไปมาอยู่บนเตียง ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขานอนไม่หลับ ภาพของประตูบานใหญ่นั้นยังคงชัดเจนในหัว และเมื่อเขาเงี่ยหูฟังเขาก็เหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา มาเปิดสิมาเปิดสิ เสียงนั้นดังก้องในหัวของเขาราวกับเรียกเขาไปหา รุ่งเช้าบาสตัดสินใจกลับไปที่ป่าอีกครั้ง เมื่อไปถึงเขาพบว่าประตูบานนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่เหมือนเดิม คราวนี้เขากล้าก้าวเข้าไปใกล้ มือของเขาเอื้อมไปแตะผิวไม้ของประตูที่เย็นเฉียบ ทันใดนั้นลมแรงวูบหนึ่งก็พัดผ่าน พร้อมเสียงแผ่วเบาที่เหมือนกับกระซิบมาจากอีกฟาก เจ้าพร้อมจะเปิดประตูนี้แล้วหรือยัง เสียงนั้นชัดเจนจนบาสแทบหยุดหายใจ เขารีบถอยหลังแต่ความสงสัยก็เริ่มเอาชนะความกลัว บาสตั้งใจว่าคืนพระจันทร์เต็มดวงนี้เขาจะกลับมาอีกครั้ง และจะค้นหาคำตอบให้ได้ว่าประตูบานนี้นำไปสู่อะไร คืนพระจันทร์เต็มดวงมาถึง บาสแอบออกจากบ้านในยามดึกพร้อมไฟฉายและมีดพกที่เขาเตรียมไว้เผื่อฉุกเฉิน ป่าในคืนนี้ดูเงียบผิดปกติแม้แต่เสียงนกกลางคืนก็ไม่มี เมื่อเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆบาสก็เห็นแสงจันทร์ส่องลงมากระทบกับประตูบานใหญ่ มันดูเหมือนมีชีวิต ลวดลายบนบานประตูสะท้อนแสงจางๆราวกับกำลังขยับเคลื่อนไหว บาสยืนมองด้วยความทึ่งก่อนจะสังเกตเห็นบางสิ่ง ตรงกลางบานประตูมีรูเล็กๆที่ดูเหมือนเป็นช่องเสียบกุญแจ เขาค่อยๆเอามือแตะไปที่รูนั้น ความเย็นเฉียบจากไม้แทรกผ่านปลายนิ้วของเขา ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากรอบตัว เจ้ากำลังหากุญแจอยู่หรือเปล่า เสียงนั้นทำให้บาสสะดุ้งแต่เขามองไปรอบๆก็ไม่พบใคร ใครอยู่ที่นั่น เขาตะโกนถาม เสียงหัวเราะแผ่วเบาเหมือนลอยมาตามลม กุญแจอยู่ในที่ที่เจ้าไม่มีวันค้นพบหากเจ้าไม่ยอมเสียบางสิ่ง เสียบางสิ่งหมายความว่ายังไง เสียงนั้นเงียบไป บาสจึงเริ่มมองหาเบาะแสรอบประตูแต่ก็ไม่พบสิ่งใด มีเพียงต้นไม้เก่าแก่และความเงียบงันที่น่าขนลุก หลังจากเวลาผ่านไปนานบาสเริ่มหมดความอดทน ถ้ากุญแจอยู่แถวนี้จริงทำไมถึงหาไม่เจอ เขาพึมพำก่อนจะมองขึ้นไปที่ประตูอีกครั้ง ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ลวดลายของประตู มันเหมือนลายสลักนั้นกำลังเปล่งประกายด้วยแสงเรืองรอง และในจังหวะที่บาสจ้องมองอย่างตั้งใจเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่เจ้าต้องเสียคือตัวตนของเจ้าเอง ตัวตน ก่อนที่บาสจะตั้งคำถามเพิ่มเติมบรรยากาศรอบตัวกลับเปลี่ยนไป ลมพัดแรงจนไฟฉายในมือสั่นไปมา เงาของต้นไม้รอบๆขยายตัวและเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งก่อน เจ้าอยากรู้สิ่งที่อยู่หลังประตูนี้หรือไม่ บาสนิ่งไปชั่วครู่แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับเอาชนะทุกความกลัว ใช่ผมอยากรู้ สิ้นคำตอบนั้นประตูเริ่มส่งเสียงคลืดคลาดเหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวจากภายใน บาสมองดูด้วยความตื่นเต้นและระทึก แต่ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นเป็นเสียงของปู่ที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่ทันตั้งตัว ปู่มาทำอะไรที่นี่ บาสถามด้วยความตกใจ เพราะไม่คาดคิดว่าปู่ที่แทบไม่เคยออกจากบ้านจะมาอยู่กลางป่าลึกในเวลานี้ แต่ใบหน้าของปู่ไม่ได้แสดงความประหลาดใจกลับมามีเพียงสายตาเคร่งเครียดและดุดัน บาสถอยออกมาจากประตูนั่นเดี๋ยวนี้ ปู่เดินเข้ามาใกล้ประตูพร้อมถือบางสิ่งในมือมันเป็นถุงผ้าสีดำที่ดูเก่าแก่ ปู่ทำไมผมต้องถอยออกมา ประตูนี้มีอะไร เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าเกือบทำอะไรลงไป ปู่เอ่ยเสียงดัง ประตูบานนี้มันไม่ได้แค่เชื่อมโลกคนเป็นกับปรโลก แต่มันยังเป็นกับดักของบางสิ่งที่ไม่ควรออกมา คำพูดของปู่ทำให้บาสนิ่งไป แต่เขายังคงไม่เข้าใจ ถ้ามันอันตรายขนาดนั้นแล้ว ทำไมถึงไม่ทำลายมัน ปู่ถอนหายใจก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา มันทำลายไม่ได้ ประตูนี้มีมาแต่โบราณสร้างขึ้นเพื่อกักขังวิญญาณชั่วร้ายที่ไม่มีวันสงบ แต่หากใครเปิดประตูโดยไม่พร้อมที่จะยอมเสียบางอย่างสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นจะหลุดออกมา บาสฟังแล้วรู้สึกถึงความผิดปกติในคำพูดของปู่ แล้วถ้าผมอยากรู้ว่าอะไรอยู่หลังประตูล่ะ ผมต้องทำยังไง คำถามนั้นทำให้ปู่ชะงัก เจ้าไม่ควรอยากรู้ แต่ถ้าต้องการจริงๆ เจ้าต้องแลกสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต บาสมองไปที่ประตูอีกครั้งเสียงกระซิบยังดังแว่วมา เปิดเถิดแค่เปิดมันไม่ได้ยากอะไร หยุดฟังมัน ปู่ตวาดพร้อมเปิดถุงผ้าสีดำออก สิ่งที่อยู่ภายในคือกุญแจเหล็กเก่าๆรูปทรงแปลกประหลาด บาสจ้องมองมันด้วยความสนใจ กุญแจนี่เปิดประตูได้ใช่ไหม ใช่ ปู่ตอบเรียบๆแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่ถ้าเจ้าจะใช้มัน เจ้าต้องแลกสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดคือชีวิตเจ้าเอง ชีวิตของผม คำตอบของปู่ทำให้บาสอึ้งไปชั่วขณะ บาสหันไปมองประตูอีกครั้งความอยากรู้เริ่มต่อสู้กับความกลัว แล้วถ้าผมไม่เปิดล่ะ เจ้าก็จะปลอดภัย แต่ประตูนี้จะยังคงอยู่ที่นี่ และมันจะรอคนต่อไปที่อาจไม่โชคดีเท่าเจ้า คำพูดของปู่ทำให้บาสเริ่มลังเล เสียงกระซิบจากประตูยังคงดังต่อเนื่อง มาเถิดเปิดสิ เจ้าจะได้พบความจริงทุกอย่างที่เจ้าตามหา และในที่สุดบาสก็พูดขึ้น ปู่ถ้าอย่างนั้น ผมขอแค่เข้าไปดูแล้วกลับมาได้ไหม ปู่ไม่ตอบแต่เพียงมองบาสด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ถ้าเจ้าเปิดประตู เจ้าอาจไม่มีวันได้กลับมา คำพูดนี้ทำให้บาสนิ่งคิดแต่ทันใดนั้น เองลวดลายบนประตูก็เริ่มเปล่งแสงเรืองรอง เสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ต้นไม้รอบๆโยกไหว เร็วเข้าตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เสียงกระซิบเร่งเร้า บาสกำกุญแจแน่นในมือก่อนหันมองปู่เป็นครั้งสุดท้าย ผมต้องรู้ให้ได้ เขาพูดก่อนเสียบกุญแจเข้าไปในรูบนประตู เสียงคลิกดังขึ้นเบาๆ พร้อมกับเสียงคำรามจากอีกฟากของประตู และในวินาทีนั้นเอง แสงสว่างเจิดจ้าพุ่งออกมาจากประตูพร้อมเสียงกรีดร้องที่สะท้อนก้องไปทั่วทั้งป่า ทันทีที่กุญแจหมุนล็อกประตูบานใหญ่ ก็เปิดออกช้าๆ พร้อมเสียงครืดคราด แสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากประตูราวกับดวงอาทิตย์ซ่อนอยู่ข้างใน บาสยกมือขึ้นป้องตาก่อนจะค่อยๆมองลอดแสงเข้าไป ภาพที่ปรากฏทำให้เขาชะงัก เบื้องหลังประตูไม่ใช่ป่าหรือทุ่งกว้างแต่กลับเป็นภาพหมู่บ้านของเขาเอง ทุกสิ่งดูเหมือนเดิมแต่บรรยากาศกลับเงียบงัน ไม่มีเสียงนกร้องไม่มีลมพัดและไม่มีคนแม้แต่คนเดียว บาสรู้สึกเหมือนเวลาถูกหยุดไว้ เขาก้าวเข้าไปอย่างลังเลพร้อมกับเสียงของปู่ที่ตะโกนจากด้านหลัง อย่าเข้าไป กลับมาเดี๋ยวนี้ แต่ทุกอย่างสายไปแล้ว ทันทีที่บาสก้าวผ่านประตูบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนไป เขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเดิมอีกต่อไป หมอกสีเทาปกคลุมทุกสิ่งที่เขาเห็นบ้านทุกหลังดูทรุดโทรมและเก่าคร่ำคร่า เสียงกระซิบที่เคยได้ยินก่อนหน้านี้ดังขึ้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ยินดีต้อนรับเจ้ามาถึงแล้ว บาสหันซ้ายขวาแต่กลับไม่พบใคร เขาก้าวเดินไปตามถนนในหมู่บ้านอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวที่เดินเสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้นราวกับมีใครกำลังตามเขาอยู่ ทันใดนั้นเขาก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เขาช็อก ร่างของเขาเองกำลังยืนอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง บาสยืนตัวแข็งขณะมองดูร่างของตัวเองกำลังกินข้าวกับพ่อและแม่ ภาพนั้นดูปกติแต่กลับแฝงความหลอนบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ นั่นตัวผมเหรอ ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรร่างหนึ่งในเงามืดก็ปรากฏตัว เป็นชายร่างสูงโปร่งสวมชุดคลุมสีดำใบหน้าถูกบดบังด้วยหมวกปีกกว้าง เจ้าต้องการรู้ความจริงใช่ไหม เสียงของชายคนนั้นแหบพร่า บาสมองชายแปลกหน้าอย่างระแวง คุณเป็นใคร ข้าเป็นผู้ดูแลประตูนี้และข้าอยู่ที่นี่เพื่อตอบคำถามของเจ้า ชายชุดดำก้าวเข้ามาใกล้ สิ่งที่เจ้าเห็นคือโลกที่เจ้ากำลังจะเสียไปถ้าเจ้าตัดสินใจผิดพลาด หมายความว่ายังไงบาสถามเสียงดัง ชายชุดดำเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดช้าๆ เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกแต่การเลือกของเจ้าจะกำหนดชะตาของทุกสิ่งที่เจ้าเห็น บาสเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ แล้วถ้าผมอยากกลับไปล่ะ ชายชุดดำยิ้มบางๆก่อนตอบ เจ้ากลับไปได้แต่เจ้าต้องทำบางอย่าง อะไร เจ้าต้องสละตัวตนในโลกนี้เพื่อปิดประตูให้ตลอดกาล บาสนิ่งไปพร้อมกับความจริงที่เริ่มกระจ่างในหัว คุณหมายความว่าผมจะต้องหายไป ชายชุดดำไม่ตอบ เขาเพียงยื่นมือมาข้างหน้าพร้อมกับกุญแจดอกเดิม เลือกให้ดีเพราะเจ้ามีโอกาสเพียงครั้งเดียว บาสยืนตัวแข็งทื่อใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน กุญแจดอกเดิมที่ชายชุดดำยื่นมาในมือสั่นไหวเบาๆ สละตัวตน บาสพึมพำ หมายความว่าผมจะไม่มีตัวตนอีกต่อไป ชายชุดดำพยักหน้าช้าๆ เจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประตูนี้เป็นพลังที่คอยกักขังสิ่งชั่วร้ายที่อยู่เบื้องหลังตลอดกาล แต่แลกกับการเสียสละนั้น เจ้าจะช่วยให้โลกของเจ้าปลอดภัย คำพูดนั้นทำให้หัวใจของบาสเต้นแรง เขาหันไปมองภาพครอบครัวที่กำลังกินข้าวด้วยรอยยิ้มในบ้านหลังหนึ่ง พ่อของเขากำลังหัวเราะ ส่วนแม่ก็ตักกับข้าวให้เขาอย่างใส่ใจ ภาพเหล่านั้นช่างงดงามจนบาสรู้สึกว่ามันควรค่าแก่การปกป้อง แล้วถ้าผมไม่เลือกสละตัวตนล่ะ ชายชุดดำถอนหายใจเบาๆก่อนตอบ หากเจ้าปฏิเสธประตูนี้จะเปิดอย่างสมบูรณ์ สิ่งที่อยู่เบื้องหลังจะหลุดออกมาและโลกที่เจ้าเห็นจะไม่เหลืออีกต่อไป คำตอบนั้นทำให้บาสยิ่งกดดัน บาสก้าวถอยหลังพร้อมมองไปรอบๆ เสียงกระซิบยังดังแว่วเข้ามาในหัว อย่าเชื่อมันเจ้าไม่ต้องเสียอะไร เพียงแค่เปิดประตูให้กว้างขึ้น แล้วเจ้าจะได้รับพลังทุกอย่าง เสียงนั้นหวานหูแต่ก็เต็มไปด้วยเล่ห์ลวง ชายชุดดำมองบาสด้วยสายตาเรียบเฉย เจ้ามีเวลาไม่นานประตูเริ่มตอบสนองต่อการเปิดครั้งแรกแล้ว คำพูดนั้นทำให้บาสตัดสินใจยากขึ้น ผม ผมยังอยากกลับไปหาครอบครัว ชายชุดดำยิ้มเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นด้วยเสียงอันหนักแน่น สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเจ้าไม่ได้อยู่ที่เจ้าเลือกจะอยู่หรือตาย แต่คือการที่เจ้าทำให้พวกเขาปลอดภัย ทันใดนั้นเสียงคำรามดังสนั่นจากเบื้องหลังประตู ลวดลายบนประตูเปล่งแสงเรืองรองและเริ่มแตกร้าว เงามืดทะลักออกมาราวกับสิ่งชั่วร้ายกำลังดิ้นรนเพื่อหลุดพ้น เร็วเข้า ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ชายชุดดำเร่งเร้าขณะที่บาสมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความกลัว เขาหันไปมองภาพครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย ความอบอุ่นในใจปะทุขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ถ้านี่คือวิธีเดียวที่จะปกป้องพวกเขาผมยอม บาสเอื้อมมือไปหยิบกุญแจจากชายชุดดำก่อนจะเดินกลับไปที่ประตู เขาสบตากับชายชุดดำที่พยักหน้าให้ด้วยสีหน้าเรียบเฉย เจ้าคือผู้เสียสละและเจ้าจะถูกจดจำในประตูนี้ ทันทีที่บาสเสียบกุญแจและหมุนเสียงคำรามจากประตูก็หยุดลง แสงสีทองพุ่งออกมาอีกครั้งพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ทุกสิ่งเงียบงัน บาสค่อยๆหลับตาลงขณะที่ร่างของเขาค่อยๆสลายไปเป็นละอองแสง ชายชุดดำเฝ้ามองเหตุการณ์นั้นด้วยแววตาสงบนิ่ง ประตูที่เคยเปิดอยู่กลับปิดลงอีกครั้งพร้อมกับตราประทับที่ดูเหมือนมีพลังมากขึ้น เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบภาพหมู่บ้านของบาสก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องพวกเขา หมู่บ้านของบาสกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ไม่มีใครในหมู่บ้านรู้เลยว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเคยหายตัวไป เหมือนทุกคนลืมเรื่องราวของเขาไปจากความทรงจำ แต่ในป่าร้างท้ายหมู่บ้านนั้น ประตูบานใหญ่ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม หลายปีผ่านไปตำนานเกี่ยวกับประตูสู่ปรโลกกลายเป็นเรื่องเล่าที่เลือนลาง เด็กคนรุ่นใหม่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับมัน ยกเว้นชายชราเพียงคนเดียว ปู่ของบาสเขายังคงไปนั่งเฝ้าประตูนั้นทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง พร้อมกับถุงผ้าสีดำที่เคยเป็นของบาสไม่มีใครรู้ว่าเขานั่งเฝ้าทำไม แต่ทุกครั้งที่มีคนถามปู่จะตอบด้วยคำเดิม ข้ารอเขากลับมา ในคืนหนึ่งเมื่อพระจันทร์เต็มดวงสาดแสงส่องลงมายังป่า ปู่นั่งมองประตูบานนั้นด้วยสายตาอ่อนล้า บาสเจ้าทำได้ดีมาก เสียงของปู่แหบพร่าราวกับกำลังพูดกับใครสักคน ทันใดนั้นเสียงลมวูบไหวก็ดังขึ้น ประตูที่ปิดตายมาหลายปีกลับส่งเสียงคลืดคลาด รอยสลักที่เคยดูสงบนิ่งเริ่มเปล่งแสง ปู่จ้องมองด้วยความตื่นเต้น เจ้าใช่เจ้าหรือเปล่า เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากอีกฟากของประตู ปู่ครับ ผมอยู่ที่นี่ ปู่น้ำตาคลอขณะลุกขึ้นเดินไปใกล้ประตู บาสนั่นเจ้าจริงๆหรือ เสียงของบาสยังคงแผ่วเบา ครับปู่ผมอยู่ที่นี่เสมอ ผมเป็นส่วนหนึ่งของประตูนี้ คำพูดนั้นทำให้ปู่สะอื้นแต่ในขณะเดียวกันก็ยิ้มออกมา เจ้าปกป้องพวกเราจริงๆ ครับ และผมจะเฝ้าประตูนี้ตลอดไปเพื่อไม่ให้สิ่งชั่วร้ายหลุดออกมา แสงจากประตูเริ่มจางลงพร้อมกับเสียงที่ค่อยๆ เงียบหาย ปู่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูนั้นอยู่นาน ก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา ขอบใจเจ้ามากบาสหลานทำดีที่สุดแล้ว นับตั้งแต่คืนนั้นไม่มีใครเห็นชายชราในหมู่บ้านอีก แต่ผู้คนที่เดินผ่านป่าร้างท้ายหมู่บ้านในคืนพระจันทร์เต็มดวงเล่าว่ามักได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าเปิดประตูนี้เด็ดขาด ประตูบานนั้นยังคงตั้งอยู่ เป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละ และตำนานของเด็กหนุ่มผู้กลายเป็นผู้เฝ้าปรโลก ก็จบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ